ค่ะ วันนี้เราพาแม่มาขุดกะปูนะคะ ดูซิมันจะมีรูปูให้ขุดหรือเปล่า หรือจะเป็นขุดผักอีขมแทน หมวกเพิ่นบ่ใส่ นายายทานน่ะคือสิมีหู ดูรูปูกันนะคะ รูปู เดินมายังไม่เห็นรูปู มีหอยบ่ เสียหอยแล้ว หอยนะคะ จะมีหอยไหม หอยปกติมันจะอยู่ริมๆ ก็บ่มี ปกติมันสิริมโค้งๆ จะมีหรือเปล่าหอย ขุดกะปู ได้แล้ว ได้แล้วบ่ เออ ได้แล้วนะคะ ยัดเข้าถุงเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ รูปู ยังใหญ่เลย จะรูใหญ่นะคะ นี่รูปู แล้วเป็นรูอะไรคะเนี่ย ถ้าขุดพอได้อยู่ พอได้ปูอยู่ ปูค่ะ ขุดปู ปูนามากิน พอหมดน้ำปูก็จะเข้ารูนะคะ จำศีลค่ะ นี่จะได้ปูเล็กหรือปูใหญ่ ดู อันนี้ใกล้ๆ จะถึงมัน เฮาก็เอามือไปแหย่รูปู เพราะว่าถ้าบ่แหย่ฮูมัน เฮาบ่ฮู้ว่าสิสับหลังมันอยู่บ่นะ เฮาก็เลยต้องเอามือแหย่เบิ่ง ดูผลงานนะคะ รูปู รูนี่ มันสิเป็นโตใหญ่หรือโตน้อย รูแวบ รูแวบ มันมีรูแวบนะ มีรูแต่ไม่เห็นปู แต่ปูหนีรู ปูหนีรูบะ จกปูอยู่นะคะ ตอนนี้จกปู แต่วิธีหาปูง่ายคือเราต้องหิ้วน้ำมาด้วย แล้วก็เทเข้ารู ปูก็จะขึ้นมาตามน้ำ แบบนั้นคือวิธีหาปูแบบง่ายๆ ขุดปูปุ๊บ แล้วก็เทน้ำใส่ปูก็จะไต่จุ๊กจุ๊กจุ๊ก อีกแล้ว หน้าขาวเป็นแว่นเลยค่ะ โอ้ ปู กว่าจะได้นะคะ ปู ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ เบิ่งผักส้มอีขมต่อเด้อ มีอยู่บ่ บ่มี เหยียบหนามเด้อ